อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าให้ความร่วมมือ หนูหลากสีเป็นสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ชนิดพิเศษ มันไม่ได้มาจากโลกต่างมิติ หากแต่ถือกำเนิดขึ้นจากพลังงานวิญญาณที่แข็งแกร่งของฟ้าดิน เป็นหนูกลายพันธุ์ชนิดหนึ่งที่มักจะพบเจอได้ในพื้นที่ที่มีมลพิษระดับสูง ซึ่งหากเทียบกับรูปแบบชีวิตประเภทเดียวกันจากต่างมิติอย่างหนูยักษ์กินพืชแล้ว ทั้งสองมิได้มีความแตกต่างกันมากมายอะไร เพียงแต่หนูหลากสีสามารถสะสมพิษไว้ในร่างกายได้ก็เท่านั้น ซึ่งพิษนี่เองที่ทำให้เจ้าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้กลายเป็นตัวตนที่น่าหวาดกลัว หลังยุคโลกาวินาศสัตว์ร้ายตัวแรกที่สามารถก่อภัยคุกคามได้ถึงระดับ เอส ก็คือกองทัพหนูหลากสีนี่แหละ เพราะเวลาอยู่ร่วมกันพวกมันคือแหล่งกำเนิดพิษปริมาณมหาศาล นี่เปรียบได้กับศิลานรกติดปีกสามารถเดินเหินไปไหนมาไหนแพร่เชื้อได้ตามต้องการอย่างไรอย่างนั้น และพิษของมันมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก ตูม ทั้งคนทั้งร่างของฉินเฟิงพลันลุกโชน เปลวเพลิงโถมเข้าโอบล้อมปกคลุม สองรูนปะทะห้ามหันกันและกันไม่ว่าสารพิษจะรุนแรงแค่ไหนแต่มันก็ยังถือกำเนิดจากรูนไม้ ในขณะที่ทางวิทยาศาสตร์ไม่ว่าสารพิษใดหากสัมผัสกับอุณหภูมิที่สูงลิ่วก็จะสลายไป ฉินเฟิงปัจจุบันถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิง ราวกับมนุษย์ไฟ ช่วงเวลาต่อมาร่างกายของเขาก็พลันวูบไหว มีดกษัตริย์ครามในมือกวัดแกว่งตัดผ่านเข้าไปในอากาศ ร่างของศูนย์ห้าหนึ่งหายวับมิอาจมองเห็นเขาหลบเลี่ยงด้วยความเร็วที่ว่องไวเกินกว่าตาเปล่าจะทันตระหนักได้ อย่างไรก็ตามความเร็วของฉินเฟิงก็ว่องไวไม่แพ้กัน ไม่ต้องกล่าวถึงเทคนิคอื่นๆที่เขายังไม่ได้งัดออกมาใช้ โอบกอดทมิฬ รังสีแสงสีดำกระจายไปทั่วบริเวณ สภาพแวดล้อมทั้งห้องทดลองพลันพร่ามัวศูนย์ห้าหนึ่งตกใจ เขาไม่คาดคิดเลยว่าฉินเฟิงจะครอบครองความสามารถเช่นนี้ แก๊สพิษ ศูนย์ห้าหนึ่ง ปลดปล่อยแก๊สพิษให้ฟุ้งไปทั่วบริเวณ บดบังวิสัยทัศน์อีกฝ่ายเช่นกัน ภายในห้องทดลองนอกจากศพบนพื้น ที่เหลือทั้งหมดสามารถมองเห็นได้แค่เพียงหมอกสีดำและสีเขียว ศาสตราจารย์หวังที่เฝ้าดูผ่านกลวงวงจรปิดมิอาจมองเห็นถึงฉากต่อสู้ภายในได้ ความกังวลในหัวใจของเขายิ่งนานก็ยิ่งลุกลามใหญ่โต ไม่ได้การแล้วคงต้องอพยพตั้งแต่ที่ฐานทดลองแห่งนี้ถูกค้นพบ ฉันก็ใช้งานมันต่อไม่ได้แล้ว น่าเสียดายจริงๆ ฐานทดลองนี้ถูกจัดตั้งมาเป็นเวลาห้าปี นั่นคือสาเหตุที่มันสามารถขยายพื้นที่กว้างขวางได้มากถึงในปัจจุบัน ทั้งยังสามารถพัฒนาตัวทดลองชั้นเลิศอย่างหมายเลขศูนย์ห้าหนึ่งขึ้นมาได้ โชคยังดีที่เขาได้รับข้อมูลทั้งหมดมาแล้ว ที่นี่ไม่เหลืออะไรให้ทำการวิจัยอีก นอกจากนี้ฐานทดลองแห่งนี้ก็มิได้ถูกสร้างขึ้นโดยศาสตราจารย์หวาง ฉะนั้นการยอมละทิ้งมันไปเลยไม่รู้สึกเจ็บใจมากนัก ทั้งยังเป็นโอกาสที่ดีที่จะขอเข้าร่วมกับโครงการวิจัยอื่นๆที่น่าสนใจ เมื่อคิดได้แบบนี้ศาสตราจารย์หวังก็หยิบเอาดิสหน่วยความจำออกมา ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันที่ก้าวไกลไปอย่างมากความจุของดิสหน่วยความจำจึงมีขนาดใหญ่เกินกว่าจะจินตนาการได้ก็ลองคิดดูเอาเถอะว่าด้วยสิ่งนี้สามารถเก็บข้อมูลเอาไว้ได้มากเท่าใด ขณะเดียวกันการต่อสู้ในห้องทดลองยิ่งนานก็ยิ่งเข้มข้น ability ของทั้งสองมีฤทธิ์กัดกร่อนเหมือนกันส่งผลให้ทั้งห้องเริ่มบิดเบี้ยวจนผิดรูป อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของทั้งสองคนในเวลานี้กลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงศูนย์ห้าหนึ่งหอบหายใจหนักหน่วงแม้ในด้านความว่องไวเขาจะมากพอแต่ในด้านความอดทนทางกายภาพฉินเฟิงนั้นดีกว่า ท่ามกลางการต่อสู้อันเดือดพล่านเลยเป็นฝ่ายศูนย์ห้าหนึ่งที่กำลังเสียเปรียบ ความแข็งแกร่งระหว่างทั้งสองยังคงมีช่องว่างความห่างชั้นอยู่ภายใต้หมอกสีดำเขียวที่ปกคลุมผสมปนเปกันอย่างหนาแน่น อุณหภูมิความร้อนค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น ศูนย์ห้าหนึ่งย่อมตระหนักถึงตำแหน่งของฉินเฟิงทว่าฉินเฟิงปัจจุบันห่อหุ้มตนเองด้วยเปลวเพลิง ดังนั้นเลยไม่ได้รับบาดเจ็บจากพิษ ถุดศูนย์ห้าหนึ่งพ่นบางสิ่งออกจากปากมันเป็นก้อนน้ำลายที่มีสีม่วงเข้มชวนให้คนที่พบเห็นรู้สึกใจหาย ก้อนสีม่วงและเปลวเพลิงปะทะกันเกิดระเบิดขึ้นทันทีก้อนสีม่วงสะท้อนกลับร่วงตกลงสู่พื้นพริบตานั้นมันกัดกร่อนจนพื้นเบื้องล่างกลายเป็นหลุมบ่อขนาดย่อมหากที่ตกลงไปเป็นร่างของมนุษย์มิใช่พื้นปูนคงไม่ต้องบอกบรรยาย จากนั้นสีหน้าของศูนย์ห้าหนึ่งก็แปรเปลี่ยนกลับกลายเนื่องจากเขารับรู้ได้ว่าฉินเฟิงมิได้อยู่ที่เดิม วินาทีต่อมากลิ่นอายเย็นเยือกก็ฟุ้งมาจากทางด้านซ้ายฉินเฟิงหลบไปอยู่ในซ่อนเงาโผล่มาอีกทีก็ประชิดตัวจนอีกฝ่ายยากจะปัดป้อง ตูมหนึ่งหมัดซัดออกฉินเฟิงกระทุ้งเข้าใส่ท้องของศูนย์ห้าหนึ่ง อักศูนย์ห้าหนึ่งเปล่งเสียงสำลักน่าสงสารทั้งคนทั้งร่างปลิวกระเด็นในสภาพม้วนกลับหลังพละกำลังมหาศาลส่งเขากระแทกเข้าใส่กระจกแก้วของห้องที่เพิ่งก้าวออกมาถึงขั้นแหลกสลายลง จริงๆแล้วกระจกห้องทดลองที่สูงจากพื้นจรดเพดานนี้มีความทนทานเป็นอย่างมาก ต่อให้ศูนย์ห้าหนึ่งเป็นคนตีมันเองอย่างสุดกำลังก็สร้างได้แค่รอยขีดข่วนเท่านั้นเพราะมันคือกระจกสำหรับสังเกตการและถูกสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันศูนย์ห้าหนึ่งจากการหลบหนีโดยเฉพาะคุณภาพของมันสมบูรณ์แบบไร้ที่เปรียบหากมิใช่เพราะพละกำลังของฉินเฟิงมากเกินไป คงไม่มีทางสร้างความเสียหายดังกล่าวได้ ฉินเฟิงไม่ลังเลยเร่งโฉบไปข้างหน้ามีดกษัตริย์ครามในมือกวาดตัดออกไปเป็นแนวนอน ระบำดอกไม้ไฟ รังสีเปลวเพลิงสะท้อนกับใบมีดสาดแสงปกคลุมกวาดยาวออกไปเป็นแนวนอนไม่คิดยินยอมให้ศูนย์ห้าหนึ่งได้หลบเลี่ยงศูนย์ห้าหนึ่งกระดูกซี่โครงหักหลายท่อนทั้งยังไม่มีเวลามากพอที่จะเชื่อมต่อมันก็ถูกโจมตีอีกระลอก จึงทำได้แค่เพียงย่อตัวลงดีดไปอีกทางในสภาพแทบจะแนบลงกับพื้น วุไหว รังสีเปลวเพลิงโฉบผ่านเหนือศีรษะของศูนย์ห้าหนึ่งกระจกที่สูงจากพื้นจรดเพดานที่ยังเหลือถูกสะบั้นขาดครึ่งโดยคมมีดของฉินเฟิงเจ้าตัววาดแขนกลับและปลดปล่อยลำแสงเปลวเพลิงไปอีกระลอก ยิงไล่ตามอีกฝ่ายที่เพิ่งลุกขึ้นและสับฝีเท้าหนีไป ตูมอากกกอศูนย์ห้าหนึ่งถูกระเบิดโจมตีใส่เต็มแผ่นหลังอย่างโหดเหี้ยมร่างกายได้รับบาดเจ็บรุนแรงอีกครั้งฉากนี้มองดูคล้ายกับแมวกำลังไล่จับหนูก็มีปานศูนย์ห้าหนึ่งตกอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบอย่างสิ้นเชิงช้าก่อนพวกเราพอจะหยุดคุยกันสักหน่อยจะได้ไหม ศูนย์ห้าหนึ่งเปล่งเสียงตะโกนแต่ยังคงไม่หยุดฝีเท้า นั่นเพราะสัญชาตญาณของเขายังร้องเตือนภัยถึงอันตรายฉะนั้นไม่กล้าหยุดจริงๆเตรียมพร้อมหลบเลี่ยงการโจมตีจากฉินเฟิงตลอดเวลาอยากจะพูดอะไรฉินเฟิงหยุดยืนอย่างเงียบๆไม่ใกล้ไม่ไกลจากศูนย์ห้าหนึ่งในสมองนึกคิดและตัดสินใจว่าหากอีกฝ่ายมีท่าทีเปลี่ยนแปลงไปแม้เพียงน้อยฉินเฟิงจะระเบิดอำนาจสังหารลงให้ตายจบๆไปเลยในทันที เพราะท้ายที่สุดแล้วหมายเลขศูนย์ห้าหนึ่งเองก็แข็งแกร่งไม่เลวเป็นหน้าไม้ที่หากไม่ระวังก็อาจถูกศรยิงสวนถึงตายได้และฉินเฟิงไม่ต้องการให้มีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นทำไมนายถึงมาที่ฐานทดลองแห่งนี้บางทีฉันอาจจะบอกข้อมูลที่นายอยากจะรู้เกี่ยวกับมันก็ได้นะ บางเรื่องฉันรู้มากกว่าศาสตราจารย์หวางซะอีกไม่ต้องแปลกใจไปหรอก นั่นก็เพราะฉันเป็นตัวทดลองที่อยู่มาเป็นเวลานานกว่าห้าปีเต็ม แต่ศาสตราจารย์หวางน่ะเพิ่งเข้าร่วมการทดลองเมื่อปีที่ผ่านมานี้เองเขามารับช่วงต่อในงานวิจัยของตัวทดลองอย่างฉัน ดวงตาที่มืดมิดของฉินเฟิงบังเกิดประกายแสงสว่างวาบ เขาไม่คาดคิดเลยว่าฐานทดลองจะอยู่มายาวนานถึงขนาดนี้และคำพูดของศูนย์ห้าหนึ่งมันช่างชวนกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของฉินเฟิงซะจริง อย่างไรก็ตามฉินเฟิงไม่ได้ใจง่ายขนาดนั้นใครจะรู้แกอาจจะเป็นคนในกลุ่มของพวกมันก็ได้ฉินเฟิงกล่าวเสียงเย็นฉันน่ะหรอไม่ไม่ใช่หรอกถ้าฉันเป็นหนึ่งในกลุ่มของพวกมันจริงฉันคงไม่ถูกจับมาขังแบบนี้ศูนย์ห้าหนึ่งกล่าวหยันงั้นก็ช่วยบอกอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้หน่อยอย่างเช่นชื่อองค์กรนี้คืออะไรฉินเฟิงเริ่มเค้นถาม เวลานี้ศูนย์ห้าหนึ่งไม่ตระหนักถึงอันตรายแล้วเขาหยุดฝีเท้าลงเพราะยังไงซะ การทำแบบนี้ไปเรื่อยๆมันเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานร่างกายแถมปัจจุบันซี่โครงของเขายังหักตั้งสามซี่ ด้านหลังเองก็ถูกไฟเผาทุกย่างก้าวเจ็บเจียนตายเหมือนตกนรก โค้ดเนมขององค์กรคือ แซด เป็นรูปแบบขององค์กรมืดที่ได้รับการเงินบริจาคก้อนใหญ่จากผู้สนับสนุนระดับสูงในทุกสารทิศเป็นองค์กรที่มีอิทธิพลเป็นอย่างมาก ฉินเฟิงพอได้ยินก็ตกใจ ได้รับเงินบริจาคจากทุกสารทิศอย่างนั้นหรอ เขาเริ่มย้อนนึกไปถึงหลินเซิงแต่สำหรับหลินเซิงและศูนย์ห้าหนึ่งไม่ถือว่าเป็นระดับสูงอีกต่อไปถ้าอย่างนั้น อย่างน้อยคนที่ให้การสนับสนุนองค์กรแซดจะต้องมีความแข็งแกร่งอยู่ในเลเวลดี งั้นข้อต่อไปพวกเขากำลังศึกษาและทดลองอะไรแล้วสถานะของนายมันคืออะไรกันแน่ ทำไมถึงแตกต่างไปจากพวกมนุษย์กลายพันธุ์แบบปกติฉินเฟิงถามต่อ ศูนย์ห้าหนึ่งพยักหน้าโดยปกติแล้วสิ่งที่พวกเขากำลังศึกษาคือทำอย่างไรให้คนธรรมดาสามารถปลูก ability หรือพลัง วรยุทธ์โบราณได้ซึ่งหากศึกษาแค่จากพลังงานจิตวิญญาณระหว่างฟ้าดินเพียงอย่างเดียวมันยากเกินไป แต่ที่ทำการทดลองส่วนใหญ่คือสิ่งที่มีอยู่ในโลกอยู่แล้วอย่างเช่นสัตว์กลายพันธุ์ นายเองก็เห็นใช่ไหมพวกแมว หมีหนูและอินทรีพวกมันเป็นสัตว์ที่พบได้ทั่วไปในภูเขาฟูเฉิงง่ายและสะดวกต่อการทดลองฉินเฟิงย้อนนึกไปถึงอาชญากรไวเปอร์ที่ปรากฏตัวขึ้นในสถานชุมชนเฉิงเป่ยทั้งยังพลังหมาป่าของเฉินหมิงในงานสวนล่าสัตว์ทั้งสองชนิดนี้ เป็นสิ่งที่หาได้ง่ายที่สุดรอบๆสถานชุมชนเฉิงเป่ย ศูนย์ห้าหนึ่งดูเหมือนจะพยายามสร้างความเชื่อใจให้แก่ฉินเฟิงมากขึ้นเขากล่าวต่อ ไม่ว่าผู้ถูกทดสอบจะมีความแข็งแกร่งมากหรือน้อยขนาดไหนมาก่อนแต่หลังจากปลูกถ่ายยีนลงไปแล้ว ความแข็งแกร่งของพวกเขาจะเป็นตัวกำหนดความเข้ากันได้ของยีน ในขณะที่คนอ่อนแอไม่สามารถรับพลังของยีนที่แข็งแกร่งมากจนเกินไปได้ ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกปืนใหญ่พลังงาน เลเวล G จะจัดอยู่ในหมวดหมู่ผลงานกึ่งสมบูรณ์พวกเขาได้รับการติดเชื้อทางยีน ทำให้กลายเป็นกึ่งสัตว์ร้ายทันทีและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะอายุยืนไปถึงวัยผู้ใหญ่ทั้งยังอ่อนแอไม่ได้แข็งแกร่งไปกว่าผู้ใช้วรยุทธ์โบราณมากมายนักเป็นผลงานจำพวกไม่มีค่าถือเป็นตัวทดลองล้มเหลว ในส่วนของเลเวล F ยังสามารถคืนร่างด้วยตัวเองได้หากอยากกลายร่างก็ฉีดตัวยาที่ทำมาโดยเฉพาะ มีความแข็งแกร่งในระดับนายพลหรือราชันสัตว์ร้าย ได้รับความว่องไวและประสิทธิภาพในการต่อสู้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากแต่ข้อเสียที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ จะค่อยๆสูญสิ้นจิตสำนึกไปและจะกลับมาหลังจากจบการต่อสู้เท่านั้น ในเลเวล E ก็เหมือนกับฉันไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปลักษณ์ของสัตว์ร้าย แต่สามารถครอบครองความสามารถของมันที่เปลี่ยนไปมีแค่สีผมดวงตาเล็บที่เหลือล้วนอยู่ในสภาพสมบูรณ์ฉินเฟิงเอ่ยเสียงหม่นงั้นมีการทดลองมนุษย์กลายพันธุ์เลเวล D กับ C หรือเปล่า น่าจะมีนะและความแข็งแกร่งของพวกเขาคงมากกว่าฉันเป็นทวีคูณทั้งยังเป็นในทิศทางที่ต่างออกไป ระหว่างนี้พวกเขาก็กำลังทดสอบกับฉันอยู่เหมือนกัน โดยหวังว่าฉันจะสามารถครอบครองพลังของสัตว์ร้ายได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งๆที่ยังอยู่ในร่างมนุษย์ได้ ศูนย์ห้าหนึ่ง แข็งแกร่งก็จริงแต่ยังไม่มากพอแน่นอนที่ว่าไม่มากพอนั่นหมายถึง ยังไม่มากพอเท่ากับความแข็งแกร่งของหนูหลากสีระดับราชัน เพราะครั้งหนึ่งในช่วงที่มันปรากฏกายขึ้นอำนาจทำลายล้างกล่าวได้ว่ามันเพียงหนึ่งสามารถโค่นมนุษย์นับ หนึ่งหมื่นลงได้เลยทีเดียว และฉินเฟิงก็พอจะเดาได้ว่าหากมีเลเวลดีก็คงจะมีเลเวล C เช่นกัน บางทีมนุษย์กลายพันธุ์ในเลเวลที่กล่าวมาอาจไม่ใช่การทดลองเกี่ยวกับการเปลี่ยนรูปร่าง แต่น่าจะถูกทดลองกับยีนของสัตว์ร้ายระดับสูง บางทีหากการทดลองสามารถไปได้ถึงในระดับลึกพวกเขาอาจสามารถกระทั่งจำลองยีนของมังกร แล้วฉีดลงไปในร่างกายมนุษย์ได้ ก่อนที่ฉินเฟิงจะเกิดใหม่เขาไม่ค้นพบองค์กรแซดแต่ท่ามกลางองค์กรมืด ปริมาณของมนุษย์กลายพันธุ์น่ะมีไม่ใช่จำนวนน้อยๆแน่นอน เขาไม่คาดคิดเลยว่าอำนาจขององค์กรแซดจะมากมายถึงขนาดนี้ และเมื่อทั้งสองยอมเลิกราที่จะต่อสู้หมอกมืดและหมอกสีเขียวก็ค่อยๆสลายไป ห้องทดลองในสภาพเละเทะเผยโฉมออกมาอีกครั้ง ผลปรากฏว่าฉินเฟิงยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่บุบสลายใดๆตรงกันข้ามกับศูนย์ห้าหนึ่งที่มีสภาพดูไม่ได้ทว่าคนที่โดดเด่นสะดุดตามากที่สุดก็คือไปหลี ศูนย์ห้าหนึ่งมองหน้าอีกฝ่ายด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยเพราะตำแหน่งที่ไปหลียืนอยู่ มันไม่หลุดไปจากที่เดิมในครั้งเมื่อเริ่มต้นต่อสู้เลยราวกับว่าไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหน แต่ก่อนที่ศูนย์ห้าหนึ่งกับชินเฟิงจะต่อสู้กันพื้นที่ในห้องทดลองส่วนใหญ่ก็ถูกทำลายลงไปแล้ว แต่กระนั้นก็ยังไม่สามารถสัมผัสได้ถึงการดำรงอยู่ของไปหลีเลย ไปหลีแน่นอนว่าต้องใช้ ability มิติของเธอเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในความว่างเปล่าเฝ้าดูฉินเฟิงต่อสู้เพียงลำพัง ในช่วงเวลาที่ศูนย์ห้าหนึ่งมองมาทางไปหลีเธอก็เอ่ยปากขึ้นอย่างกระทันหันจงมองมาที่ฉันกลิ่นอายราชินีทรงอำนาจพลันระเบิดออกสัตว์ร้ายน่ะมีลำดับชั้นที่ค่อนข้างชัดเจน สำหรับหนูหลากสีแม้จะแข็งแกร่งแต่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของสัตว์ร้ายมิติอย่างแน่นอน ในบรรดาเผ่าพันธุ์สัตว์ร้ายไปหลีถือว่าเป็นตัวตนที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ศูนย์ห้าหนึ่งถูกควบคุมจิตใจทันที จงบอกมาว่านายมาอยู่กับห้องทดลองแห่งนี้ได้ยังไง รูม่านตาของศูนย์ห้าหนึ่งขยายออกปากเอ่ยกล่าวอย่างไม่ลังเลฉันเป็นเด็กกำพร้าจากเมืองฟูเฉิง หลังจบการศึกษาจากสถาบันระดับกลางก็สามารถปลุก ability ไม้ให้ตื่นขึ้นมาได้แต่ในวันที่สอง หลังจากการปลุกพลังก็ถูกจับมาที่ห้องทดลองแล้ว ฉินเฟิงไม่คาดคิดเลยว่าประสบการณ์ของศูนย์ห้าหนึ่งจะคล้ายคลึงกับของตนเองเช่นนี้บางทีในชีวิตก่อนหน้าชีวิตที่ฉินเฟิงไม่ได้บุกมาที่นี่เกรงว่าศูนย์ห้าหนึ่งอาจจะต้องอยู่ในห้องทดลองยาวนานกว่าห้าปีอย่างในปัจจุบัน หลังจากพิจารณาด้วยประสบการณ์สิบปีจากชีวิตก่อนและเรื่องที่มีโชคชะตาคล้ายคลึงกันฉินเฟิงจึงตัดสินใจลดความระมัดระวังขั้นสุดท้ายกับตัวศูนย์ห้าหนึ่งลงเขาหันไปพยักหน้าให้ไปหลีไปหลีคลายพลังสมาธิศูนย์ห้าหนึ่งเงยหน้าขึ้น จ้องมองไปหลีด้วยแววตาที่แฝงประกายของความหวาดกลัว ความสามารถนี้ดันมาใช้กับผู้ใช้ ability อย่างเขาได้อย่างไร พลังสมาธิต้องมากกว่าตนขนาดไหนกันถึงสามารถทำได้ เธอเป็นใครกันแน่ศูนย์ห้าหนึ่งมองไปหลีด้วยความระแวดระวังยิ่งขึ้น ไปหลีเอ่ยอย่างเป็นธรรมดาชาติว่าฉันเป็นแฟนของเขา ฉินเฟิง ถึงคำอธิบายมันจะไม่ได้ผิดอะไรก็เถอะแต่ไอ้การแนะนำตัวแบบมั่นใจถึงขนาดนั้น ไปหลีไม่คิดหรือรู้สึกว่ามันแปลกๆเลยหรอศูนย์ห้าหนึ่งเห็นได้ชัดว่าตกใจกับคำตอบของไปหลีเช่นกันบรรยากาศระหว่างหนึ่งคน หนึ่งมนุษย์กลายพันธุ์และหนึ่งราชันสัตว์ร้ายเริ่มกลายเป็นน่าอึดอัดใจ เมื่อมาถึงเวลานี้หมอกสีเขียวและดำส่วนใหญ่ได้หายไปแล้ว เลยทำให้กล้องวงจรปิดสามารถมองเห็นฉากข้างในได้อย่างชัดเจนอีกครั้ง เห็นฉินเฟิงที่ยังคงอยู่ในสภาพเดิมแต่ศูนย์ห้าหนึ่งสภาพดูไม่ได้ ใบหน้าของศาสตราจารย์หวางกลายเป็นน่าเกลียดอย่างเห็นได้ชัด เดิมทีฉันคิดจะเก็บซากศพทั้งสองเอาไว้เป็นวัตถุดิบในการทดลองแต่ดูเหมือนว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อเป็นแบบนั้นก็ลงนรกกันให้หมดทุกตัวซะ ศาสตราจารย์หวางกดสวิตช์ทันทีช่วงเวลาต่อมาเพดานเหนือห้องศูนย์ห้าหนึ่งก็พลันพังทลาย ปืนใหญ่พลังงานผุดออกมาจากท่อสีดำ และใจกลางกระบอกปืนใหญ่ปรากฏรังสีแสงสีฟ้ากำลังกลั่นตัว สีหน้าของฉินเฟิงกับศูนย์ห้าหนึ่งแปรเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน จักรกลขนาดใหญ่เช่นนี้ในชีวิตนี้ฉินเฟิงเคยเห็นมันมาก่อนแล้ว มันคือปืนใหญ่พลังงานที่ตั้งอยู่บนกำแพงเมืองเฉิงหยางและเมืองฟูเฉิง เป็นอาวุธสังหารที่เพียงยิงนัดเดียวต่อให้เป็นราชันสัตว์ร้ายเลเวล อี ก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัส ดังนั้นหากเป้าหมายของมันคือมนุษย์ที่อ่อนแอย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะทานทนต่อพลังงานของปืนใหญ่ดังกล่าวฉินเฟิงแม้จะแข็งแกร่งแต่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะรอดในสภาพสมบูรณ์ภายใต้การโจมตีนี้หรือไม่สารเลวหวางไอ้ลูกสำส่อนบ้าเอ๋ยศูนย์ห้าหนึ่งสบถหยาบคายเจ้าตัวอยู่ในห้องทดลองมากว่าห้าปีฉะนั้นจะไม่ทราบได้อย่างไรว่ากำลังเผชิญกับภัยคุกคามแบบไหน อันที่จริงแล้วเขาถือว่าเป็นหนึ่งในตัวทดลองที่ยินยอมเชื่อฟังมากกว่าตัวอื่นๆและความแข็งแกร่งของเขาเองก็ค่อยเพิ่มพูนขึ้นมาอย่างช้าๆดังนั้นไม่กล้าทำอะไรบุ่มบามและเฝ้ารอโอกาสเหมาะๆที่จะหลบหนีจากไป แต่ตอนนี้ความหวังที่เพิ่งปรากฏขึ้นกลับมอดดับลงอย่างกระทันหัน เบื้องหน้าคือปืนใหญ่พลังงานรุ่นดัดแปลงมันทรงพลังเป็นอย่างมากแต่ก็มีเพียงห้องทดลองแห่งนี้ จุดเดียวเท่านั้นที่จะได้รับผลกระทบมันจะยิงออกมาในรูปลักษณ์ตาข่ายพลังงานที่ไร้ซึ่งหนทางหลบหนี แม้ว่าหนูหลากสีจะอยู่ในตระกูลสัตว์ที่ครอบครองฟันแหลมคมในการกัดแทะแต่ศูนย์ห้าหนึ่งไม่ได้สืบทอดความสามารถในการขุดหลุมของมันมาน่ากลัวว่าคงไม่รอดพ้นหายนะนี้ ยังไงก็ตามถึงเขาจะสิ้นหวังแต่ฉินเฟิงไม่เสี่ยวไปพาพวกเราออกไปอ้อพาเขาออกไปด้วยฉินเฟิงชี้ไปทางหมายเลขศูนย์ห้าหนึ่งแทบจะในทันทีที่สิ้นเสียงไปหลีก็ลากเอาฉินเฟิงและศูนย์ห้าหนึ่งหายวับไป ขณะเดียวกันตลอดทั้งห้องทดลองพลันถูกปกคลุมไปด้วยแสงจ้ากระทั่งกล้องวงจรปิดยังถูกทำลาย ไม่อาจมองเห็นถึงฉากใดๆศาสตราจารย์หวางเสยะยิ้มหยันดึงดิสหน่วยความจำออกและรีบเดินออกจากฐานทดลองที่ตกอยู่ในสภาพเละเทะช่วงเวลานั้นเองสัญญาณเตือนสีแดงเริ่มกระพริบไหว เปิดใช้งานระบบทำลายตัวเองระบบทำลายตัวเองจะเริ่มนับถอยหลังในสามนาทีคำเตือนโปรดอพยพรีบอพยพโดยเร็วที่สุดศาสตราจารย์หวังก้าวเดินอย่างเชื่องช้าคล้ายมีเวลาเหลือเฟือและในจังหวะนั้นเองคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นนักวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ยังไม่ตายแต่มือเปื้อนไปด้วยเลือดพยายามคว้าจับศาสตราจารย์หวังได้โปรดพาผมไปด้วยศาสตราจารย์ผมยังไม่อยากตายผมสัญญาว่าจะเป็นผู้ช่วยที่ดี อย่างไรก็ตามศาสตราจารย์หวังไม่แม้แต่จะเหลือบมองอีกฝ่ายช่วงเวลาต่อมาศาสตราจารย์หวังก็ก้าวเข้าสู่เส้นทางหลบหนีเปิดใช้งานรถล่องเวหาบินออกไปจากช่องทางลับ ย้อนกลับไปสักเล็กน้อยภายนอกภูเขาฉินเฟิงศูนย์ห้าหนึ่งและไปหลีได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ศูนย์ห้าหนึ่งแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าเขาสามารถรอดพ้นจากความตายที่อยู่แค่เอื้อมมาได้ เฮ้อคิดหนีจากฉันเรามาดูกันว่าจะหนีไปได้ไกลแค่ไหนความโกรธปะทุกรุ่นในหัวใจของฉินเฟิงแต่เขายังไม่ลงมือทำอะไร ต้องทราบนะว่าหลังจากไปหลีพาทั้งสองออกจากห้องทดลองระบบทำลายตัวเองก็ถูกเปิดใช้งานแทบจะในทันที ฉินเฟิงจึงไม่กล้าเสี่ยงควานหาตัวศาสตราจารย์หวังที่ยังอยู่ภายใน ปัจจุบันเขาเลยเลือกที่จะเฝ้ารอเพราะศาสตราจารย์หวังยังไงก็ต้องออกมาเวลานี้เขาอยากจะรู้จริงๆว่าหากศาสตราจารย์หวังได้เห็นหน้าของสามคนที่น่าจะตายไปแล้วอีกฝ่ายจะทำหน้าอย่างไร พลังสมาธิของฉินเฟิงปกคลุมตลอดทั้งภูเขาไม่ถึงสองนาทีเขาก็รับรู้ได้ถึงตำแหน่งหินที่ร่วงหล่นลงช่องทางถ้ำเผยโฉมจากนั้นรถล่องเวหาก็ขับออกมา